เมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมาชมรมพัฒนาองค์กรและธุรกิจระดับสากล โดยดร.ทัศนีย์ ยานพาณิชย์ จัดงานมอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีขึ้นถึง 2 รางวัล กับรางวัลธุรกิจและผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปี The Best Business and Product 2021 และรางวัลบุคคลต้นแบบตัวอย่างดีเด่นที่ทรงคุณค่าประจำปี 2021 เพชรแห่งสยาม 2021 นะคะ เพื่อมอบให้แก่เจ้าของธุรกิจและแบรนด์สินค้าต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจภายใต้มาตรฐานที่ดี อีกทั้งยังเป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะคะ ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ณ หอประชุม TOT แจ้งวัฒนะ โดยได้รับเกียรติจากพลเอกเชษฐา ฐานะจาโรนะคะ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีดังกล่าว และหนึ่งในบุคคลนักธุรกิจนักบริหารที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัล The Best Business and Product 2021 ในสาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่นนะคะ และรางวัลบุคคลต้นแบบตัวอย่างดีเด่นที่ทรงคุณค่าประจำปี 2021 เพชรแห่งสยาม 2021 ในสาขานักธุรกิจดีเด่น คือคุณปรียานุช อ่างอินทรนะคะ ผู้บริหารสาวสวยคนเก่งเจ้าของผลิตภัณฑ์น้ำส้มคั้นแท้ 100% แบรนด์สามเกอร์นั่นเองค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวปรียานุช อ่างอินนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ของน้ำส้มสามเกอนะคะ น้ำส้มที่คั้นสด 100% เลยค่ะ มีเนื้อสดเน้นๆเลยนะคะ ทุกขวดนะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ดีใจมาก ไม่คิดว่าเราจะได้รับรางวัลทั้ง2รางวัลนี้เนาะ เป็นรางวัลที่มีค่ามากๆค่ะสำหรับแบรนด์ของเราสามเกอนะคะ ความแตกต่างนะคะ คือเราใช้ส้มแท้ 100% ไม่ผสมหัวเชื้อ แล้วก็ไม่ผสมสารใดๆเลยนะคะ คือเด็กๆเล็กๆเนี่ยค่ะ เริ่มทานได้เลยตั้งแต่1ขวบ ก็คือทานน้ำส้มของเราได้เลยนะคะ ไม่มีสารใดๆปน เจือปนเลยอะค่ะ แล้วก็ จุดเด่นก็คือมีเนื้อส้มเป็นก้อนๆเลยค่ะ เน้นๆเลยค่ะ มีเนื้อส้มทุกขวดทุกขนาดนะคะ วิธีการเก็บรักษาง่ายๆเลยค่ะ น้ำส้มของเรานะคะ คั้นสดจากส้มแท้ๆจากฝางนะคะ การเก็บรักษาก็คือแค่แช่ไว้ในตู้เย็นปกติในอุณหภูมิที่ความเย็นปกตินะคะ หรือว่าจะแช่ในถังที่ลูกค้าที่เอาไปขายนะคะ แช่ในถังน้ำแข็ง มีน้ำแข็งที่เย็นจัดๆ ก็คือได้เลยค่ะ อยู่ได้ถึง7วันนะคะ คือส้มอ่ะเราคัดมาเกรดพรีเมียม ราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง แล้วก็เป็นส้มแท้ส้มสดจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่ส้มที่เขาคัดทิ้งเนาะ ซึ่งถ้าเราเอามาคั้นเนี่ย คุณภาพมันจะดีขึ้นดีกว่าใช้ส้มแท้ๆ จากฝางเนี่ยค่ะ ดีมากๆ แล้วก็ ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ ก็เลยการเก็บรักษาเนี่ยถึง 7 วันเนี่ยมันก็เลยทำให้รักษาคุณภาพได้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าส้มมันสดนั่นเองค่ะ ใช่ค่ะ มีจริงๆแล้วอ่ะเรามีถึง 4 ขนาด แต่ว่าเราจะแนะนำลูกค้าให้ขายแค่ 3 ขนาดเนี่ย มันจะทำให้เรามี คือ 3 ขนาดเนี้ยทำให้เราทำกำไรได้มากขึ้นนะคะ ส่วนขนาดเล็กๆเนี่ยเราจะแนะนำให้ลูกค้านำไป ทำงานบุญหรือว่าเลี้ยงเด็กตาม มูลนิธิหรือว่างานบุญต่างๆจะดีกว่าขวดเล็ก ส่วนช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ เรา มีสาขาใหญ่อยู่ที่ รังสิตคลอง3นะคะ เป็นโรงผลิต แล้วก็ตอนนี้เราขยายไปได้ 9 สาขาแล้วค่ะ ส่วนรายละเอียดของแต่ละสาขาสามารถเข้าไปดูในเพจสามเกอร์น้ำส้มคั้นสดสาขารังสิตได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถสั่งได้ทาง LINE MAN ทาง Food Panda ได้หมดเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อง่ายๆเลยค่ะ เข้าไปในเพจ Facebook นะคะ เขียนว่าสามเกอร์น้ำส้มคั้นสดสาขารังสิต แล้วก็ทั้งใน IG ก็เช่นกันนะคะสามเกอร์ Orange Juice นะคะ แล้วก็เบอร์โทร 0899224025 0866672480 ค่ะ
และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ของแบรนด์ได้เลยนะคะ